สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองห้าหกหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตตลาดนักเตะ อาแจ็กซ์เด้งชรอยเดอร์ แลมพาร์ดเปิดใจหลังถูกเด้ง แล้วก็เรื่องของโด้กัปตันร่วงซูเปอร์คัพพร้อมแล้วไปฟังครับ อัปเดตตลาดนักเตะ บอร์นมัธประกาศคว้าตัวดาเรน เลนดอฟนายประตูวัย สามสิบห้า ปี จากเวสต์แฮมแบบฟรีเอเย่นต์ บอร์นมัธเล่นใหญ่ต้องการคว้าตัวนิโคโล ซานิโอโล ตัวรุกจาก อาร์ เอส โรม่า ด้วยการยื่นข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาทบวกโบนัส พร้อมกับให้สิทธิ์โรม่าได้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากการย้ายทีมของเจ้าตัวอีกด้วย ทอมมันฮอตสเปอร์ใกล้ได้ตัวเปโดร ปอโร แบ็คขวาจากทีมสปอร์ติ้งลิสบอน ราคา สี่สิบห้า ล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท เซ็นสัญญายาวถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด เชลซีพร้อมยื่นข้อเสนอซื้อมาโล กุสโต แบ็คขวาจากทีมโอลิมปิกลียงอีกครั้ง ถึงแม้ลียงไม่อยากปล่อยตัวในเดือนนี้ก็ตาม แอนโทนี กอร์ดอน แนวรุกทีมเอเวอร์ตัน แจ้งต้นสังกัดต้องการย้ายออกและไม่ยอมมาซ้อมกับสโมสรสามวันติดต่อกัน โดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการดึงตัวมาร่วมทัพ ทำให้เอเวอร์ตันตั้งค่าตัวไว้ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ราว สองพันสามร้อยสิบ ล้านบาท ถึงจะยอมปล่อยตัวนักเตะออกไป ลิเวอร์พูลต่อสัญญาสเตฟาน ไบเซติก ดาวเตะวัย สิบแปด ปี ยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยูเวนตุสมีแผนที่ต้องการจะขาย เดนิส ซากาเลีย กองกลาง ซึ่งปัจจุบันถูกปล่อยตัวให้เชลซี ยืมใช้งานในช่วงซัมเมอร์นี้ มัสคอมตำแหน่งปีกจากทีมเซลติกเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ถูกเสนอขายให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง อาแจ็กซ์เด้งชรอยเดอร์ อาแจ็กซ์ทีมดังของลีกเนเธอร์แลนด์ประกาศปลด อัลเฟรด ชรอยเดอร์ ออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยหลังจากคุมทีมแทนเอริกเทนฮาวเพียงครึ่งปีเท่านั้น ผลงานของชรอยเดอร์ไม่เป็นไปตามเป้าหลังพาทีมทำได้เพียงเสมอ โฟแลนดัม หนึ่งต่อหนึ่ง ในบ้านตัวเอง และยังเสมอในลีก ห้า นัด และมาชนะเลย หก นัดหลังสุด ทำให้ทีมมีเพียง สามสิบสี่ แต้มจาก สิบแปด นัด ส่วนในเวทียุโรปก็ตกรอบแรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยหล่นมาเล่นในยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟ แลมพาร์ดเปิดใจหลังถูกเด้ง แฟรงค์ แลมพาร์ด อดีตกุนซือเอเวอร์ตัน ออกมาเปิดใจหลังถูกปลด หลังพาทีมตกไปอยู่ในโซนตกชั้น ชนะได้เพียง สาม นัดจาก ยี่สิบ นัด โดยแลมพาร์ดได้ออกมาเปิดใจไว้ว่า ตอนผมเข้ามาเอเวอร์ตันเมื่อปีก่อน ผมรู้อยู่แล้วว่าเราจะเจอช่วงที่ยากลำบาก และผมภูมิใจเสมอที่ได้ทำงานอย่างน่าทึ่ง และได้รับสนับสนุนจากทุกคนที่เกี่ยวข้อง ในการทำให้ทีมอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ผมอยากขอบคุณเอเวอร์โตเนียนทุกคนสำหรับการต้อนรับที่พวกคุณมีให้ผม รวมถึงสตาฟและครอบครัวของผม เอเวอร์ตันคือสโมสรที่พิเศษด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และประวัติศาสตร์อันน่าทึ่ง ผมผิดหวังที่เราไม่อาจประสบความสำเร็จร่วมกันในมากกว่านี้ ผมขอส่งความปรารถนาดีให้กับนักเตะทั้งหมด และผมขอให้ทุกคนที่เอเวอร์ตันได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในอนาคต แฟรงค์ แลมพาร์ดกล่าว โด้กัปตันร่วงซุปเปอร์คัพ คริสเตียโน่ โรนัลโด้ได้เล่นในนัดนี้พร้อมสวมปลอกแขนกัปตันให้ทีมอัลนาเซอร์โชว์ฟอร์มไม่ออกเจออัลอิตติฮัดตกร่วง สามต่อหนึ่ง ตกรอบซุปเปอร์คัพเป็นที่เรียบร้อย แถมโรนัลโด้ยังทำประตูไม่ได้เลยในการลงเล่นให้ทีมใหม่ของเขาไปแล้วสองนัด หลังจากที่ทีมอัลอิตติฮัดเอาชนะได้จะเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับอัลฮันฟาในวันอาทิตย์นี้ ในส่วนลีกนั้นจะออกไปเยือนทีมอัลฟาเตในวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ ทีมเวลานี้นำเป็นจ่าฝูงโดยลงเตะไป สิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี สามสิบสาม แต้ม นำอันดับสอง อัลอิตติฮัดอยู่ หนึ่ง แต้ม แต่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ถ้าหากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ